รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นำเสนอโดย APCO เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ CEO ดีเด่น 2 ปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว จากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือรายการสุขอย่างเสรีนะครับซึ่งในความหมายของมันก็คือว่าดร.เสรีคนนี้เป็นคนมีความสุขแล้วก็จะนำเอาแนวทางของการมีความสุขนั้นมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชม เพราะว่าการที่เราอยู่ในโลกนี้นั้นเวลาของเราไม่ได้ยาวนักนะครับ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยอายุเฉลี่ยของคนเราก็ถ้าใครขึ้นถึง70ได้มันก็ถือว่าดีแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อชีวิตของเรามันไม่ได้ยาว เราต้องอยู่อย่างมีความสุข ทุกวันนี้หลายๆคนเจอหน้าดร.เสรีก็จะบอกว่าทำไมหน้าตาสุขสดชื่นจังทำไมแจ่มใสจังก็บอกเขาว่าเพราะเป็นคนมีความสุขยังไงล่ะคะ ทำไมอาจารย์ถึงมีความสุขล่ะก็จะบอกต่างๆนานาและไอ้สิ่งต่างๆนานาที่พูดคุยกับผู้คนนี่แหละค่ะจะเอามาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังเป็นระยะระยะไปนะคะ อันหนึ่งที่เป็นความสุขของตัวเราก็คือการได้ไปเที่ยวได้ไปเห็นได้ไปมีประสบการณ์อะไรต่างๆมากมายซึ่งตอนนี้อายุ 68 แล้วก็ต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะเพราะต่อไปนั้นถ้าเกิดอายุมากกว่านี้อาจจะเดินเหินไม่ไหวนะฮะแต่ความหมายของสุขอย่างเสรีอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเสรีภาพของเรา ที่เราจะเลือกใช้ชีวิตให้มีความสุขหรือเลือกใช้ชีวิตให้มีทุกข์เหมือนอย่างที่เราบอกว่า ไอ้การที่คนเราจะสุขจะทุกข์มันอยู่ที่ตัวเราเองไม่มีใครมาทำให้เราสุขหรือทุกข์ได้ตัวเราเองนี่แหละนะ ถ้าเรารู้จักใช้ชีวิตที่เหมาะสม ห่างไกลจากอบายมุขไม่ไปทำอะไรที่เป็นปัญหาเบียดเบียนตัวเองไม่ไปทำอะไรให้คนอื่นชิงชัง เราเลือกหนทางแบบนี้ชีวิตเราก็จะมีความสุขได้นี่คือสุขอย่างเสรีนะครับ ทีนี้วันนี้อยากจะพูดให้ฟังว่าสุขอันหนึ่งเนี่ยสุขเกิดจากการได้ไปเที่ยว นะฮะ คือคนเราเนี่ย เราอย่าเป็นคนที่บ้างานตลอดเวลา เราต้องรู้จักในการจะมีสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว นะฮะจริงๆชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยม อันนี้คืองาน อันนี้คือส่วนตัวและอันนี้คือครอบครัว ถ้าเราสามารถทำสามเหลี่ยมนี้ให้สมดุลได้ชีวิตมีความสุขอย่างแน่นอน ทำงานโดยประมาณอย่าบ้างานแต่ก็ต้องทำงานให้ได้ผล ในขณะเดียวกันจะต้องมีความสุขส่วนตัวชอบร้องคาราโอเกะชอบดูหนังชอบฟังเพลงชอบกินอาหารนอกบ้าน ชอบอะไรก็แล้วแต่ให้มีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นบ้าง ไม่ใช่บ้างานจนกระทั่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถูกตัดทิ้งไปซะทั้งหมด ขณะเดียวกันคนเรามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีลูกมีครอบครัว เราก็ต้องดูแลครอบครัว เราต้องมีโอกาสได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกับครอบครัว อย่าให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งในสามเหลี่ยมนี้มันสูญเสียสมดุลไป ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่อาจารย์เสรีกำลังจะต้องวางโปรแกรมเที่ยวให้มากขึ้นกว่าเดิม ถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าตอนนี้ 68 แล้ว การเดินเหินเริ่มช้าลง เริ่มเหนื่อยมากขึ้น เริ่มเห็นได้เลยว่า ไอ้เรื่องของ pulse เนี่ยหลังจากที่เราเดินเหินไกลๆเนี่ยมันเริ่มเต้นแรงอย่างน่ากลัว เพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าเฮ้ยอายุขนาดเนี้ย ยังพอเดินเหินได้รีบไปซะก่อน แต่เวลาที่เดินทางไกลๆเนี่ยนะฮะ บางทีก็ไม่ไหวเหมือนกันที่จะเดิน ก็เลยต้องใช้ไอ้ตัว รถเข็นเขาช่วยแต่บางทีมันก็คุ้มนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ไปดิสนีย์แลนด์ ไป Universal ที่ลอสแอนเจลิสนะครับหรือที่ฟลอริดาก็แล้วแต่ ไปเที่ยว Polynesian Cultural Center ที่ฮาวาย นะฮะ เขามีรถ เข็น นะที่ ใช้คนเข็นก็ได้ หรือเรา control ด้วยตัวเองก็ได้ให้เช่า 40 เหรียญนะครับ อาจารย์เสรีเช่าค่ะ แล้วก็ไปไหนก็ไปด้วยรถเข็นเหล่านี้ ไม่เมื่อยไม่เหนื่อย หัวใจไม่เต้นแรงความดันไม่ขึ้น มีหนำซ้ำนะคะ เราจะได้สิทธิพิเศษ เพราะว่าเวลาที่เรา นั่งรถเข็นไปเนี่ยเราจะถูกนับเป็นคนพิการ ซึ่งความรู้สึกหลายคนจะไม่ชอบนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เสรีไม่ถือใครจะมองเป็นคนพิการก็ไม่เอาละไม่ว่ากันขอให้สบาย เขาจะให้เราได้ priority คือได้สิทธิพิเศษ ไปอยู่เป็นคนแรกที่หน้าประตู พอประตูเปิดปั๊บได้เข้าไปก่อนเลือกที่นั่งก่อนแล้วที่นั่งเขาก็จัดสรรไว้ให้เป็นอย่างดีเป็นที่นั่งหน้าหน้าเลย ไม่ใช่แค่เรานะคะ ถ้าเราไปกัน4คน6คนในหมู่คณะ เขาถือว่าคนในหมู่คณะจะต้องมากับเราด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะพลัดหลงกันเพราะฉะนั้นเราเข้าไปคนแรก แล้วก็คนที่ไปกับเราก็ได้เข้าไปด้วย ได้สิทธิพิเศษในการเข้าก่อนเลือกที่นั่งก่อนอะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเสีย40เหรียญนั้นสบายมากเลยทีเดียว การที่เราไปเที่ยวนะคะมีอะไรบ้างคะ 1. เป็นการผ่อนคลายจากการทำงานหนัก ที่เราเรียกกันง่ายๆว่าไปชาร์จแบต 2. ได้ประสบการณ์ต่างถิ่นต่างที่ ทำให้เราเป็นคนมีความรู้เรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทำให้เราได้เห็นว่าคนประเทศนั้นคนชาตินั้นคนชาตินี้เขามีวิถีชีวิตอย่างไร 3. ได้ไปท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เชิงวัฒนธรรม นะคะ 4. ได้ไปกินอาหารแปลกๆใหม่ๆซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นท้องที่ นะคะ แล้วก็ 5 ได้ไปดูอะไรที่สวยงาม บางอย่างสวยงามบางอย่างแปลกบางอย่างไม่มีให้เห็นที่อื่นจะต้องไปที่ตรงนั้นเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้น การได้ไปเที่ยว การได้ไปกิน การได้ไปมีประสบการณ์ การได้ไปดูการได้ไปชม ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีความสุขนะภาษาอังกฤษเขาจะพูดเอาไว้ในแง่ของสิ่งที่มนุษย์เราแสวงหาเพื่อความสุขนะคะ 1. ความสะดวก 2. คุณภาพชีวิต 3. การได้เป็นคนสำคัญ 4. การได้ความบันเทิงเริงรมย์ นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราไปเที่ยวไหนๆเนี่ยนะคะถ้าเราไปให้มันสะดวกสักนิดนึงไปในที่ที่มีคุณภาพชีวิตไปที่เราได้รับบริการที่ดีที่คนก็เห็นเราเป็นบุคคลสำคัญแล้วไปแล้วได้สนุกสนานเริงร่าก็จะเป็นการดีนะครับแต่ ถ้าหากแม้นว่าเราไปไหนมาไหน แล้วสุขภาพเราไม่ดีล่ะคะ เดินเหินไม่สะดวกล่ะคะ หรือสายตาฝ้าฟางล่ะคะ คนอื่นเขาดูอะไรกันเขาสนุกสนานกันเต็มที่แต่เราก็พร่ามัวมัว คนอื่นเขาเดินขึ้นตรงนั้นเดินลงตรงนี้เขาปีนตรงนั้นเขาป่ายตรงนั้นแต่เราได้แต่นั่งดู ไม่สามารถไปทำอะไรกับใครเขาได้ แล้วเราจะมีความสุขกับการท่องเที่ยวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการสร้างความสุขให้กับชีวิตเราได้อย่างไรเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะเพื่อจะทำให้เรานั้นมีความสุขกับการไปเที่ยวไปแสวงหาประสบการณ์ที่นั่นที่นี่ค่ะ
ปรึกษาปัญหาและการดูแลสุขภาพกับผู้เชี่ยวชาญงานวิจัย Operation BIM ได้ที่ BIM Health Center อาคาร AIA Capital Center ชั้น 30 ได้ทุกวันจันทร์และวันพุธ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อที่ BIM Health Center ห้างสรรพสินค้าเอสพลานาดรัชดา ชั้น 3 ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ โทรสายด่วน 1154 หรือ 02-646-4800
เมื่อตอนกลางเดือนไปยุโรป ขากลับมา ก็เจอพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกัน เขาก็แซวบอกว่าแหมช่วงนี้ไม่ค่อยจะอยู่เมืองไทยเลยนะไปนู่นไปนี่มาโดยตลอดนะอ้าวก็เที่ยวอย่างมีความสุขก็เลยบอกเขาบอกว่าก็ตอนนี้เนี่ย68แล้วถ้าหากว่าถึง70เนี่ยไม่รู้จะเดินเหินได้ยังไง เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ข้อของเรามันก็มีปัญหา เกรงว่าถ้าไปไหนมาไหนมันจะไม่สะดวกขนาดตอนนี้68เนี่ย ถ้าหากว่าสนามบินจากลงจากเครื่องบินแล้วไปที่รับกระเป๋าหรือว่าจากเช็คอินเพื่อจะไปที่เกตไกลยังขอ วีลแชร์เขาเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันเป็นตัวปัญหาที่จะทำให้มีความสุข ในขณะเดียวกันเนี่ย คนเราเนี่ยพอแก่มันก็มีสายตาที่ฝ้าฟาง บางทีมันก็ฝ้าฟางด้วยสายตายาวก็มีหรือบางคนก็ต้อลมต้อกระจกอะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับชีวิตทุกครั้งที่เราไปไหนมาไหน เราต้องการให้เป็นคนที่อยู่ในสภาพที่ข้อเข่าดีเดินเหินได้สะดวกสบายเราต้องการอยู่ในสภาพที่สายตาดีอย่างยกตัวอย่างเช่น ไปอยู่ที่สนามกีฬาแมนเชสเตอร์นะที่เมืองแมนเชสเตอร์ไปดูแมนยูกับแมนซิตี้เขา เล่นกันเนี่ย ถ้าตาเราดีเนี่ยเราก็ดูอุ้ยลูกมันเป็นตรงไหนแต่ถ้าเกิดตาเราไม่ดีนะครับดูไกลๆคนอื่นเขาตื่นเต้นอาจจะไม่ตื่นเต้นเพราะเรายังหาลูกไม่เจอเลยเพราะฉะนั้นไอ้ความสุขจากการเดินเหินสะดวกหรือว่าได้เห็นอะไรที่ชัดเจนเนี่ยเป็นสิ่งที่สบายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์พิเชษฐ์นะคะว่า ผลงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยจะช่วยทำให้คนแก่ๆเนี่ยนะครับที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าหรือมีปัญหาเรื่องต้อลมต้อกระจกต้อเนื้อหรืออะไรต่างๆเนี่ย พอจะมีความสุขกับการไปเที่ยวกับลูกหลานได้บ้างไหมเพราะเรื่องนี้สำคัญนะคะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ขา ทำไมคนเราพอแก่แล้วเนี่ยเข่ามันต้องมีปัญหาด้วย
เพราะเราใช้งานมันเยอะแล้ว มันก็เสื่อมเป็นปกติ
เหรอครับ
นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเรารักษากันมาตั้งแต่ต้น เราก็จะดูแลได้ดีกว่าคนอื่นนะครับ
แล้วทำไมมันต้องมีเสียงเอียดเอียดออดออดแอดแอดด้วย
ก็เพราะกระดูกกำลังขัดกันอยู่อาจารย์
อ๋อ มันก็เหมือนกับเราไม่ได้เติมน้ำมัน
ใช่ครับ
เครื่องในรถยนต์
ฝื ดมันขัดกันป๊อกป๊อกป๊อก
มันก็จะเสียดสีกัน
คือคนที่มีปัญหาที่เจ็บนะก็เพราะว่าข้อเข่า กระดูกข้อเข่า ท่อนแรกท่อนบนกับท่อนล่างมัน
ค่ะ
ติดกันอยู่แล้ว
ฮะ
ว่ากระดูกอ่อนซึ่งเคยเป็นตัวคล้ายๆเป็นฟองน้ำอ่ะมันสึกไป
ฮะ อือหือ
นะฮะเนื่องจากเลยวัยรุ่นไปเล็กน้อย
<laughs> เข้าสู่รุ่นแย้มฝาโรง
ครับก็เลย เสียดสีกัน
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนก็อักเสบมันก็เจ็บนะครับแล้วก็จะรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น
เห็นบางคนถึงขนาดต้องผ่า
ครับก็หลายๆคนเข้ามา ดูงานวิจัยของเราแล้วบอกจะไปผ่าแต่จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้ผ่านะครับ 4-5 ปีแล้วครับเราก็สามารถที่จะสร้างมวลกระดูกอ่อนของเขาขึ้นมาได้ ครับ
ทำไงคะอาจารย์คะ
ก็หลักการของคนเหล่านี้ เราทราบจากภูมิคุ้มกันวิทยาว่าเม็ดเลือดขาวเขาน่ะหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไป
ค่ะ
สาร3ตัวที่ไม่เกิดสภาพเสื่อมแล้วสาร3ตัวเนี่ยมันจะไปทับโจมตี เข่านะฮะแล้วก็ทำให้เกิดอาการอักเสบมากขึ้นทำลายมวลกระดูกมากขึ้น
อย่างน้อยที่สุดมันต้องทำให้เนื้อเยื่อที่จะกั้นระหว่างไอ้สองชิ้นเนี่ยให้มันเสื่อมไป
ใช่ครับใช่ครับมันทำลายคือมันเริ่มเสื่อมอยู่แล้วเริ่มอักเสบอยู่แล้วตัวเนี้ยมันทำมากขึ้นไปทำให้มากขึ้น
ใช่ไหม คราวนี้ที่มันมีอะไรรองอยู่ไม่มีรองแล้วชนกันจริงๆเลยแล้วก็เกิดเสียงเลย
ครับครับก็ อักเสบเยอะขึ้น
แล้วก็เจ็บ
ครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเมื่อเรารู้เช่นนี้เราก็จะต้องมีสูตรจากการวิจัยของเราที่ไปลดการหลั่งสาร3ตัวของเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
นะเราก็มีการพิสูจน์ในจากการที่เราทำกับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์
ค่ะ
เราก็พบว่าสาร3ตัวเนี่ย ลดลงมาอย่างสวยงามมากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันลดลงมาอาการอักเสบ
ค่ะ
มันก็ลดลงนะครับแล้วก็
ค่ะ
อาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่าสาร3ตัวเนี่ยถ้ามันมีมากเกินไปทำให้กระดูกเสื่อม แล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้ามาลดลงมาจะเกิดอาการตรงข้ามนะครับจะมีการสร้างกระดูกนะครับเพราะฉะนั้นอาการมวลกระดูกก็จะสร้างขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นการสร้างมวลกระดูกการทำลายมวลกระดูกมันโยโย่มันขึ้นลงขึ้นลงลงตลอดเวลามันก็ขึ้นอยู่กับสาร3ตัวที่เราปรับถ้ามันปรับมันลงมาเมื่อไหร่ เราก็สามารถที่จะเกิดภาวะสร้างมวลกระดูกขึ้นมาได้นะครับ
อืม
และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าใครที่ใช้ งานวิจัยของเราอย่างคามากาเมนอย่างต่อเนื่องนะครับก็เราก็พิสูจน์ว่าในเวลาอันสั้นนะฮะเราก็สามารถที่ทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
ฮะ ผลงานวิจัยของอาจารย์อันนี้ได้นำเสนออะไรเป็นทางการกับหน่วยงานภาครัฐได้ยังคะ
ครับชัดเจนครับเราก็จริงๆเราได้มีการนำเสนอในต่างประเทศหลายครั้ง
ว้าว
ครับก็ในสิงคโปร์ก็เคยไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ในประเทศไทยเราก็มีสมาคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยให้โอกาสเราใช้เวลา2ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
เป็นงาน วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีครั้งที่ 42 ซึ่งสมเด็จพระเทพเสด็จไปเปิดนะครับ
ค่ะ
ในงานนี้เราก็มีเอานักวิทยาศาสตร์ของเรา6คนที่ร่วมกันทำกันมาตั้งแต่เกือบ40 ปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็มาพูดถึงงานวิจัยของเราตั้งแต่ต้นจนกระทั่งปัจจุบันนะครับแล้วส่วนหนึ่งที่เราพูดถึงก็คืองานวิจัยเรื่องข้อเข่านี่แหละนะครับ
คำว่าตั้งแต่ต้นของอาจารย์ที่คงหมายถึงตั้งแต่มังคุดลูกแรกใช่ไหมคะ
ตั้งแต่หยิบมันก็ลูกมาว่าหยิบมาทำไม
ต้องขอถามอาจารย์เป็นความรู้นิดนึงว่า ไอ้การที่อาจารย์จะเอาอะไรมา fortify มาเสริมพลังนะฮะ
ครับ
มันมีข้อมูลตำรับตำราอะไรอยู่ตรงไหนว่าเมื่ออาจารย์ได้เปลือกมังคุดมาแล้วอาจารย์จะต้องไปเอางาดำมาต้องไปเอาฝรั่งมาต้องไปบัวบกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือ
มันมีความรู้อะไรอยู่ตรงไหนคะ
ประการแรกทีเดียวคือสาเหตุที่เราเอาตัวอื่นมาเสริมนะครับเรารู้อยู่ว่ามังคุดเนี่ย มันมีสารอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งจะมีประสิทธิภาพสูงมากในการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายได้
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราห่วงก็คือว่าถ้าหากเอาสารเฉพาะตัวนั้นมาใช้ระยะเวลายาวนานต่อเนื่องมันจะมีการสะสม
อือฮึ
เมื่อสะสมเราก็ต้องเลิกใช้หรือจะมีผลข้างเคียงได้ถึงแม้มันจะเป็นสารปลอดภัยมากก็ตาม เราก็รู้ว่า ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ เราไปสกัดสารจากพืชอื่น ซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันให้มาเสริมกันซะ
อือฮึ อือฮึ
เสริมอย่างนี้คือที่อาจารย์ใช้คำว่า fortify
ค่ะ
เสริมประสิทธิภาพให้เป็น1 บวก 1ให้เป็น2ไม่ใช่2ให้มันเป็น 4
ในบทหนึ่งฮะ
เพราะจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งบัวบกเราก็มีอีก4ชุดนะฮะที่จะมาเสริมประสิทธิภาพได้เป็นทวีคูณแล้วในที่สุดเราก็ได้สูตรที่ประสิทธิภาพสูงมากนะครับแล้วก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
ในการปรับภูมิคุ้มกัน เวลาเราเปลี่ยนสูตรเราก็ได้สูตรสูตรหนึ่งสำหรับอาการหนึ่งเปลี่ยนอีกสูตรหนึ่งแล้วก็อีกสำหรับอีกอาการหนึ่งครับ
ทีนี้นอกจากข้อเข่าเสื่อมแล้วเนี่ย
ครับ
คนแก่มันยังมีอาการอีกอันหนึ่ง
ครับ
คือมันเหมือนมันตึงๆอาจารย์
ครับ
ประเภทนอนเหยียดอยู่งอไม่ได้งออยู่เหยียดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไร
ครับ ก็เป็นเรื่องจากข้อเข่าอักเสบนะครับนะฮะ
อ๋อเหรอเรื่องเดียวกันเลยเหรอคะ
ก็เรื่องเดียวกันนะครับมันเกิด
คือนอกจากเรื่องเดินเหินแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับการขยับด้วย
ฝืด ครับครับก็มันฝืดนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากใช้อยู่สักระยะหนึ่งอาการนี้ก็จะหายไปนะครับ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วไอ้สภาพเสื่อมของร่างกายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากคนที่มีอายุเป็นส่วนหนึ่งของ degenerative disease เป็นอาการเสื่อมเมื่ออายุมากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างอื่นๆนะฮะถ้าเมื่อเราเข้าใจเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันวิทยาเราก็จะพบว่าอาการที่เกิดขึ้นในคนแก่อย่างเช่นเรื่องของตาเนี่ยอาจารย์
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยเด็กๆจะไม่เคยมีปัญหาเรื่องดวงตาจนกระทั่งไอ้โน้ตบุ๊กมันไอโฟนมันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
อ๋อที่เป็นเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้เป็นเบอร์ขึ้นก็เพราะเราใช้สายตามากเกินไป
คือบางครั้งอาจารย์มันเหมือนมีดวงไฟอยู่ที่ตา
ใช่ครับ
อยู่ตลอดเวลาคือเวลาเราอ่านอะไรเงี้ยมันจะมีดวงไฟอยู่ที่ตาตลอดเวลามันเกิดจากอะไร
อืม ครับ ก็เกิดขึ้นจากความเสื่อมก็อาจจะจอประสาทตาเริ่มจะไม่ค่อยดีนะครับ
อืม
บางทีบางคนที่ อาการที่คนเป็นมากที่สุดเดี๋ยวนี้กับเด็กก็จะเป็นนะครับก็คือวุ้นตาเสื่อม
วุ้นตาเสื่อม
ก็มีหยักใยวิ่งอยู่มีฝุ่นวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร จะล้างตา
คือพูดง่ายๆว่ามันไม่ใสอะ
ครับ
เวลาเรามองไปมันไม่ใส
ครับ
มันเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ตรงนี้บางทีก็เป็นดวงไฟ
ครับ ครับ
บางทีก็เป็นอะไรที่พร่าๆขาวๆ
ใช่ครับใช่ครับแล้วถ้าหากว่าเราสามารถลดความเสื่อม <coughs> โดยการลดสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งมันหลั่งเยอะเกินไป
อืม
มันเกิดสภาพเสื่อมนะ
ค่ะ
จริงๆละจริงๆก็หลั่งเยอะทำไมหลั่งเยอะมันเป็นธรรมชาติของเราเนี่ยหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเพื่อจะป้องกันปกป้องร่างกาย
อืม
แต่บางครั้งมันเยอะเกินไป เราไปออกฤทธิ์ที่ตานะก็เกิดสภาพที่วุ้นตาเสื่อมเอยต้อกระจกต้อหินอะไรพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก
อืม
ซึ่งอาจจะทำให้ตาบอดได้
ค่ะ
กรณีอย่างเนี้ยเมื่อเรารู้เช่นนั้นเราก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คล้ายๆกับสูตรที่ดูแลเรื่องข้อเข่านี่แหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าให้มันชัดเจนขึ้นให้มันรวดเร็วขึ้นเราก็สามารถดูแลอาการเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็งานอย่างเช่นอาจารย์พูดถึงการมอง ลูกฟุตบอลที่อยู่ไกลๆอาจจะเกิดขึ้นจากตาสั้นตายาวสาเหตุที่ตาสั้นยาวเพราะ
ฮะ
auto focus ของเราเนี่ยซึ่งเกิดจากกล้ามเนื้อของดวงตาเนี่ยมันไม่ได้ทำงานเต็มที่
มันไม่ดีแล้วนะครับคืออย่างทุกวันนี้ตาเนี่ยนะเป็น
ครับ
monovision นะคะ
ครับ
คือเมื่อจะอ่านหนังสือเนี่ย
อืม
ตาด้านหนึ่งทำงาน
ครับ
อีกด้านหนึ่งไม่ทำแต่พอมองไกลเนี่ยตาอีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้ใช้อ่านหนังสือทำงาน
ครับ ครับ ครับ
คือตอนนี้เราเป็น mono ก็คือหนึ่ง
ครับ
คือเป็นการทำงานด้วยสายตาเดียวอย่างเช่นสมมติถ้าหยิบอันนี้มาอ่านปั๊บเนี่ย ตาด้านอ่านหนังสือทำงาน
อืม ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ทำงาน
ครับ
แต่พอมองออกไปข้างนอกโน้นน่ะตาที่มองไกลทำงานตาที่อ่านหนังสือไม่ทำงาน
ครับ ก็ เพราะว่าเลนส์เนี่ยมันถูกบังคับด้วย กล้ามเนื้อตานะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้ทำงาน มันไม่ยืดหยุ่นแล้ว
ค่ะ
ก็เกิดจากภาพเสื่อมเราสามารถไปปรับ กล้ามเนื้อทำงานเนี่ยให้มันทำงานได้
ฮะ
ไอ้ที่ auto focus เล็กน้อย auto focus ไม่ได้มันแก้ปัญหาได้นะครับแต่ไอ้ที่เสื่อมมันเป็นสั้นเป็น700
ค่ะ
600 700นี่ ต้องตายแล้วเกิดใหม่นะจ๊ะ <laughs> หรือว่ายาวเนี่ยก็จะยาว100 200เนี่ยพอสักระยะหนึ่งก็จะเห็นว่าauto focus ได้ ถอดแว่นได้แล้วอะไรเงี้ยฮะ
แต่แสงสำคัญมากเลยนะอาจารย์เรื่องดวงตาเนี่ย
ครับ ครับ
คือถ้าคน ตามีปัญหาเนี่ย ต้องอ่านหนังสือหรือดูอะไรในที่สว่างจริงๆนะ
ครับ
เพียงแค่แสงอ่อนไปสักนิดหนึ่งเนี่ยจะดูไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม ครับทีนี้ไอ้เรื่องแสงว่าถ้าหากว่า มันกำลังดีมันก็จะเหมาะสมนะฮะ
ฮะ
ถ้าหากว่าอ่อนไปมันก็ต้องเพ่งสายตานะ
ถูกต้อง
แต่ถ้าเยอะเกินไปมันก็จ้านะฮะมันก็ทำลายสายตาของเราเหมือนกันเนี่ย
เขาถึงเวลาว่าที่เราดู สมาร์ทโฟนหรือ iPad อะไรต่างๆเขาถึงต้องมีไอ้ไฟ
อืม
background อยู่ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเราปิดไฟ background แล้วดูแค่ตรงนั้นเนี่ยโอ้โหอันนั้นอันตรายมากเลยนะ
อืม ครับใช่ครับ
ซึ่งบางคนก็ชอบดูในที่นอน
ครับ
นะตื่นนอนตอนเช้ายังไม่ทันเปิดไฟเลยเอา iPad หยิบไปเช็ค Facebook แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
หรือก่อนนอนก็ยังไม่ยอมเลิกลาที่จะเช็คไลน์เช็ค Facebook
ครับ
ดับไฟจะนอนก็ยังดูไอ้แสงจ้านั้นอันตรายใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้มันมีอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับอาจารย์ เวลาคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ย
ครับ
นอกจากหมอเขาจะตรวจวัดน้ำตาลแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงระยะอย่างเช่น2 เดือน3 เดือนทีหนึ่งเขาขอตรวจตา
อือฮึ
อันนี้มันเป็นยังไงคะ
ก็เพราะน้ำตาลสูงคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเบาหวานจะขึ้นตาได้นะฮะ
นั่นสิ
มันจะไปเริ่มทำไปทำลายตับอ่อนนะฮะแล้วก็ทำให้ตับอ่อนไม่หลั่งอินซูลินได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องทำนี่คือภาวะของการแพ้ภูมิตัวเอง
อืม
ภาวะของการหลั่งสารเยอะเกินไปสารที่สร้างภูมิคุ้มกันกับเราเพราะเราก็จะต้องไปลดมันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถทำได้โดยการปรับภูมิคุ้มกัน โดยใช้อีกสูตรหนึ่งเช่นกัน
เราพูดถึงงานวิจัยที่โอเคถ้าเกิดเรื่องของข้อที่เสื่อม
ครับ
เดินยากปวดเสียงก๊อบแก๊บ
ครับ
ข้อที่ตึง
ครับ
ยืดไม่ได้งอไม่ได้
ครับ
อันนี้เนี่ยมันก็แก้ไขด้วยภูมิคุ้มกันนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้เรื่องตาเนี่ยอยากจะถามอาจารย์ ที่เขาเรียกกันต้อหินต้อเนื้อต้อลมวุ้นตาไอ้สิ่งเหล่านี้มันต่างกันยังไง
ครับ ครับ ต้อกระจกนะฮะก็เกิดขึ้นเนื่องจากบริเวณเลนส์ข้างหน้านะครับมันจะเริ่มมีอะไรมาบังนะครับก็
ค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้น
เหมือนมีฝ้าขาว
ครับเหมือนมีฝ้าขาวก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราไอสารที่หลั่ง สร้างภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเริ่มทำงานเยอะไป
ๆค่ะ
แล้วก็สำหรับต้อหินนะฮะก็นอกจากไออาการอย่างที่ว่านี่แหละมันก็จะมีความดันของสายตา
อ๋อค่ะ
นะซึ่ งพอความดันตาเยอะ ในร่างกายเยอะความดันตาก็เยอะแล้วก็ทำให้เกิดเป็นต้อหินได้
อืม
ส่วนเรื่องอีกที่อันตรายมากที่สุดนะคือจอประสาทตาเสื่อมอาจารย์
อืม
ที่เรตินาที่ภาพที่รับภาพตาเนี่ยภาพตามันเสื่อมนะครับมันจะมีสารที่เรียกว่าดรูเซนซึ่งเป็นโปรตีน amyloid ไปเกาะอยู่ข้างหลังแล้วก็ทำให้มองไม่เคยเห็น
อืม
แล้วมันจะพัฒนาออกมาเป็นจอประสาทเสื่อมชนิดเปียกได้แล้วในที่สุดเนี่ยถ้าหากไม่มีรีบรักษาทำให้ตาบอดได้
ค่ะ อืม
ครับ
เห็นบางคนตาดำเขาเนี่ย มันจะไม่เป็นตาดำเต็มมันจะมีแบบ
มีเนื้อครับครับ
เนื้อ มาแปะติดอยู่เป็นบางส่วนอันนั้น
ครับ ครับ เราก็จะพบว่าเราก็จริงๆแล้วเราก็มีผู้ที่เข้ามาลองใช้งานของเรานะครับ ไอ้ต่อเนื้อเนี่ยเดือนสองเดือนนะฮะมันก็หดไปฮะ ครับ
ก็แสดงว่ามีการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกาย
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ตัวที่ไม่ควรจะมีก็หายไปไอ้ตัวที่ควรจะมีก็จะลุกขึ้นมาทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับก็ภาวะสร้างภูมิให้สมดุลแค่นั้นเอง
ค่ะ ทีนี้มีอันหนึ่งอันนี้ประสบการณ์ตัวเอง นั่งอยู่ในรถเมื่อไหร่ มีแอร์เป่าเข้ามาเมื่อไหร่ น้ำมูกน้ำตาจะไหลอันนี้เกิดจากอะไรครับ
อันนี้ก็เกิดคงจะเกิดจากภูมิแพ้มั้งอาจารย์
เอาเป็นภูมิแพ้เหรอ
นะฮะ
แต่พอลงไปหายนะ
ครับ
พอลงจากรถไปเนี่ยไม่เกิน5 นาที10 นาที
<laughs> การเปลี่ยนแปลงของอากาศ
น้ำมูกแห้งน้ำตาแห้งแต่ตอนขณะที่นั่งอยู่ในรถแล้วเปิดแอร์พรมมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลย
ครับ เป็นไปได้ไหมเพราะว่าในรถของเราอาจจะมีฝุ่น ว่ายวนอยู่ใน
ค่ะ
อากาศมากกว่าปกติ
ค่ะ
เครื่องกรองของเราอาจจะไม่ได้ทำงานเท่าที่ควร
<laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมครับเรื่องของความสุขที่เกิดขึ้นจากการได้เห็นในสิ่งที่ควรจะเห็นสิ่งที่งดงามสิ่งที่เราต้องการจะตามดูและในขณะเดียวกันให้ไปไหนมาไหนเดินเหินได้สะดวกสบายแคล่วคล่องไม่ให้ลูกหลานมานั่งบ่นบอกว่าแม่เอามาแล้วก็กลายเป็นตัวถ่วงเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่มีความสุขจากการที่ ข้อเข่าดีเดินเหินสบายดวงตามองเห็นสิ่งต่างๆทั้งใกล้และไกลได้อย่างชัดเจนเพื่อจะได้มีความสุขกับสิ่งที่สวยงามนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ปรึกษาปัญหาและการดูแลสุขภาพกับผู้เชี่ยวชาญงานวิจัย Operation BIM ได้ที่ BIM Health Center อาคาร AIA Capital Center ชั้น 30 ได้ทุกวันจันทร์และวันพุธ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อที่ BIM Health Center ห้างสรรพสินค้าเอสพลานาดรัชดา ชั้น 3 ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ โทรสายด่วน 1154 หรือ 02-6464-800
คือจริงๆแล้วเนี่ย เราพูดถึงอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยนอกจากหัวใจซึ่งจะต้องเต้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ดวงตาเนี่ย สำคัญ คือจริงๆคนเราอาจจะมีร่างกายบกพร่องได้หลายส่วน เราอาจจะมีนิ้วไม่ครบ10นะเราอาจจะ เป็นโปลิโอเราอาจจะอะไรหลายๆอย่าง นะครับแต่สิ่งเหล่านั้นยังทำให้เราสามารถใช้ชีวิตปกติธรรมดา ได้จำนวนมาก อาจจะมีสิ่งที่เป็น จุดด้อยเล็กๆน้อยๆเดินไม่เร็วเท่าเขา หรืออาจจะหยิบจับอะไรไม่สะดวกเท่าเขา แต่ อวัยวะส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราต้องดูแลคือดวงตา เราควรจะรักษาดวงตาของเราเอาไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตาม ที่ส่งผลต่อสุขภาพตา เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวาน คงจะเคยได้ยินคำว่าเบาหวานขึ้นตานะครับ ดังนั้นเวลาไปหาหมอเนี่ย ถ้าหมอเขาใส่ใจเราจริงเนี่ย เขาจะไม่เพียงแต่เอาเลือดเราไปตรวจเพื่อวัดระดับน้ำตาล ในเลือดเท่านั้น แต่เขาจะจัดตารางเวลาให้เราไปพบกับหมอตา เพื่อตรวจตาด้วย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่เรามักจะพูดกันเรียกว่าเบาหวานขึ้นตา ใครที่ประมาท ไม่เอาใจใส่ดูแลตรงนี้คงจะไม่ดีแล้วตาเนี่ย พออายุมากขึ้นมาแล้ว สายตายาว เมื่อเราจะต้องใช้สายตาใช้ในที่แสงพอเหมาะพอดี อย่าใช้ที่แสงมันเยอะเกินไปจนจ้าอย่าใช้ที่แสงน้อยเกินไป นะครับ แล้วเวลาที่ ออกแดดเนี่ย ฝึกนิสัยตัวเอง ให้เป็นคนใส่แว่นกันแดดติดตา บางคนเป็นคนขี้รำคาญมาก ไม่ยอมใส่แว่นกันแดดเลย การที่เราอยู่ในที่แสงแดดจ้าแต่เราไม่ยอมใส่แว่นกันแดดอันนั้นเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อดวงตาของเรานะครับ เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่อง <coughs> การรักษาดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วถ้าเราตาดีมองนู่นมองนี่ เราก็จะเป็นคนที่ได้เห็นสิ่งที่คนอื่นเขาพูดกันว่าสวยงาม แต่ตาดีแล้วขามันไม่ไปมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ มันก็ไปเดินกับเขาไม่ไหวไปดูไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตาดีสามารถได้เห็นได้สิ่งต่างๆนานาได้เราก็ต้องพยายามดูแลแขนขาของเรา ให้เดินได้แคล่วได้คล่องให้เดินได้อย่างสะดวกสบาย เพราะถ้าเกิดว่าเราเอง ไปไหนต้องกลายเป็นคนนั่งอยู่บนเก้าอี้เฝ้าเป้เฝ้ากระเป๋า มันก็คงจะไม่สนุกสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นดูแลร่างกายตัวเองนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ แล้วจะได้มีความสุขค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ